สวัสดีค่ะ tuniez83 นะคะ วันนี้มาพบกับตูนในรูปแบบวิดีโอนะคะ ซึ่งวันนี้จะมารีวิวผลิตภัณฑ์นะคะ ตูนขอเรียกผลิตภัณฑ์นี้นะคะว่าเป็นสกินแคร์กึ่งเครื่องสำอางละกัน เพราะว่าแบรนด์นี้นะคะที่มีชื่อว่า Aliz Paulin นะคะ เป็นแบรนด์ที่ผลิตสกินแคร์นะคะ เพื่อตอบโจทย์กับสาวๆที่มีปัญหาผิวต่างๆนะคะ แต่ว่าตัวที่ตูนจะนำมาพูดวันนี้เนี่ย ที่ตูนเรียกมันว่าสกินแคร์กึ่งเครื่องสำอาง ก็เพราะว่าตูนใช้ก่อนการลงเมคอัพของตูนนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ Immediate Smooth Skin Filler ทำไมถึงมีชื่อว่า Smooth Skin Filler ก็เพราะว่าเขาจะช่วยเข้าไปเติมเต็มนะคะเจ้าพวกริ้วรอยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรอยตีนกานะคะ หรือร่องแก้มนะคะทำให้ผิวดูกระชับแล้วก็ตึงมากยิ่งขึ้น พอเราจะลงเมคอัพในขั้นตอนต่อไปทำให้ผิวดูเรียบเนียนมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาพูดถึงเจ้าตัวนี้กันนะคะ คือ ตัวของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะของการที่ใช้เพื่อที่จะทำให้ ผิวเนี่ย ดูตึงแล้วก็กระชับนะคะ ทาได้เลยทันทีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นก่อนการลงกันแดดหรือหลังการลงกันแดดก็ได้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วตูจะใช้การลงกันแดดก่อนนะคะ ครีมกันแดดเสร็จแล้วก็จะลงไปขั้นตอนนี้ ซึ่งพอลงปุ๊บเนี่ยมันจะแห้งไปทันทีนะคะ แต่ว่าตูนจะรอให้ทิ้งตัวสักพักหนึ่งเพื่อที่เขาจะได้เซตตัวนะคะ พอเซตตัวปุ๊บเนี่ย ผิวที่ดูหย่อนคล้อยหรือว่าผิวที่ดูแบบไม่กระชับหรือมีริ้วรอยนะคะ ก็จะค่อยๆเหมือนว่ามันจะดึงตัวขึ้นทำให้ผิวดูเรียบแล้วก็เนียนมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวจะลองทาบนใบหน้าให้ดู ก็จะเริ่มนะคะจากการลงเป็นกันแดดก่อนนะคะ ก็จะลงตรงช่วงที่มีปัญหาผิวนะคะ แตะเบาๆนะคะ อย่างเช่นข้างๆตรงเนี้ย ส่วนใหญ่ก็จะมีการหย่อนคล้อยนะคะ ก็ ดึงไว้นิดนึงนะคะ เพื่อที่ผิวจะได้ดูกระชับยิ่งขึ้นค่ะ ตรงช่วงร่องแก้มด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวนะคะ สรุปผลนะคะ โดยรวมก็คือตูนจะใช้ตัวนี้เป็นตัวเหมือนคล้ายๆกับ primer ลงตัวนี้จะทำให้ผิวเราดูเรียบแล้วก็เนียนมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ส่วนไหนที่เป็นพวกรูขุมขนนะคะ หรือว่าส่วนไหนที่มีปัญหาเรื่องความมัน ไม่ว่าจะเป็น T-zone ของเราเนี่ย ก็สามารถลงตัวนี้เพื่อที่จะช่วยควบคุมความมันได้ด้วยนะคะ ก็ สรุปแล้วคือตูนจะชอบใช้ตัวนี้เพื่อที่จะเป็นคล้ายๆกับ primer เพราะว่าในช่วงนี้เป็นหน้าฝนด้วย การลงเมคอัพตัวเดิมของตูนเนี่ยจะทำให้ผิวมันเร็วกว่าปกติ ตูนก็จะลงตัวนี้นะคะ เพื่อที่จะช่วยทำให้ผิวเนี่ยดูเรียบแล้วก็เนียนแล้วก็ไม่มันเร็วด้วยนะคะ ตัวนี้สามารถหาซื้อได้ที่เคาน์เตอร์เดอะมอลล์นะคะ เดี๋ยวลงรายละเอียดให้ด้านล่างดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวจะทำเป็นรีวิวแบบบล็อกด้วยนะคะ เพื่อที่จะเห็นภาพชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ ราคาอยู่ที่ 970 บาทนะคะ ก็ถือว่าสำหรับ ในตัว primer เนี่ยก็ใช้ได้นานนะคะ เพราะว่าตัวจะใช้ในช่วงของ ที่เป็นร่องแก้มนะคะ ตรงช่วงข้างตานะคะ แล้วก็ T-zone เพราะฉะนั้นก็ใช้ได้นานนะคะ 1 ขวดนี้มีปริมาณ 10 กรัมนะคะ เท่านี้สามารถติดตามนะคะ follow ผ่านทางช่องทาง Facebook ของเขาได้นะคะ รายละเอียดก็จะขึ้นให้ตรงนี้ค่ะ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่ตูน recommend นะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของการแต่งหน้าแล้วก็ผิวดูไม่เรียบเนียนนะคะ ตัวนี้สามารถใช้เป็นตัวที่จะเติมเต็มนะคะทำให้ผิวดูเรียบเนียนนะคะ
ที่
เวลาแต่งหน้าแล้วทำให้ดูผิวดูแบบ smooth ไปเลยนะคะสมมติว่าเราเป็นคนที่ผิวมีอายุมากแล้วนะคะ
คือ
ก็จะทำให้ผิวตรงนั้นเนี่ยจะมีพวกร่องหรือริ้วรอยนะคะ ตัวนี้ก็จะเข้าไปเหมือนเติมเต็มผิวตรงนั้นแบบ immediate ก็คือทันทีนะคะผิวที่เป็น
ไปแทรก
เหมือนกับผิวที่เป็นริ้วเป็นรอยนะคะทำให้ผิวตรงนั้นเนี่ยฟูขึ้นมาเติมเต็มนะคะ แล้วเราก็สามารถที่จะลงเป็นพวกครีมรองพื้นหรือว่าเมคอัพต่างๆได้เนียนมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ตัวนี้ที่ตูนชอบเนี่ยอย่างที่บอกค่ะไม่ใช่แค่เรื่องของการที่เขาจะช่วยเติมเต็มร่องริ้วของผิวนะคะ เขาจะช่วยทำให้ผิวเนี่ยไม่มันเร็วด้วย ซึ่งเป็นข้อดีข้อหนึ่งเลยนะคะ ก็ยังไงฝากติดตามนะคะ รีวิวตัวนี้แบบบล็อกด้วยนะคะ รายละเอียดต่างๆนะคะ จะลงเอาไว้ในช่อง information ของใต้วิดีโอนี้นะคะ ถ้าใครสนใจก็สามารถเข้าไปชมในแฟนเพจของเขาได้ด้วยค่ะ ก็จะมีช่องทางการขายมากมายนะคะ แล้วก็จะมีสกินแคร์ตัวอื่นๆที่ Aliz Paulin ทำเอาไว้นะคะ ก็น่าสนใจหลายๆตัวเลยทีเดียว ซึ่งตูก็ลองไปหลายตัวแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้รีวิวตัวอื่นๆนะคะ ถ้ามีโอกาสก็จะนำมารีวิวผ่านทางวิดีโอหรือทางบล็อกของตูนอีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้ก็ขอจบการรีวิวผลิตภัณฑ์นะคะของ Aliz Paulin Immediate Smooth Skin Filler ตัวนี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ